มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวสวยซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของโน้สอุดม เผยความจริงประเด็นซื้อคอนโดให้ เชื่อว่าทุกวันนี้คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักผู้ชายคนนี้นะคะ โน้ตอุดมแต้พานิชหนึ่งในศิลปินและก็ดาราตลกที่อยู่ในวงการทอล์กโชว์มานานกว่า 20 ปี ทั้งยังเป็นผู้ริเริ่มการแสดงเดี่ยวไมโครโฟน อาจจะเป็นผู้ที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้าง แต่ว่าในเรื่องราวความรักนั้น เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะคะ ก่อนหน้านี้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะ ได้เผยคลิปวิดีโอขณะที่นั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของโน้ตอุดม พร้อมข้อความระบุว่าแว้นไปโอนคอนโด และวันนี้โชคดีมาก ขอบคุณวันดีๆ ทำเอาหลายคนนั้นสงสัยว่าสาวสวยคนนี้เป็นอะไรกับโน้ตอุดมนะคะ ใช่แฟนสาวหรือเปล่า และยังแซวถึงงานแต่งใช้งบ 3,000 อีกด้วยค่ะ ล่าสุดทางด้านสาวมิลินผู้ใช้ TikTok รายดังกล่าวนะคะ ได้ออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าวว่า ปกติมิลินเป็นนักลงทุนอสังหา และต้องไปโอนที่ดินอยู่บางกะปิอยู่บ่อยๆค่ะ ซึ่งวันเกิดเหตุวันนั้นรถเยอะมากก็เลยต้องเข้าซอยอีกซอยหนึ่งไปหาที่จอดรถ และระหว่างทางนั้นมิลินเองก็เห็นผู้ชายใส่หมวกกำลังออกจากบ้านขี่รถมอเตอร์ไซค์เราก็สงสัยว่าใช่พี่โน้ตหรือเปล่า ก็เลยจำได้ด้วยความ friendly ของพี่โน้ตข้ามฝั่งมาหาเพื่อทักทาย นึกว่าพี่โน้ตจะมาให้ถ่ายรูปแต่พี่โน้ตใจดีอาสาไปส่ง ซึ่งเป็นทางผ่านอยู่แล้วด้วย ไม่มีการไปโอนคอนโด ให้มิลินแต่อย่างใดนะคะ ไม่ได้เป็นการจดทะเบียนสมรสด้วย ไม่ได้เป็นผู้หญิงคนนั้นที่ไปบ้านจาพนมแต่อย่างใดค่ะ สาวสวยซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของโน้ตอุดมเผยความจริงประเด็นซื้อคอนโดให้ สรุปแล้วไม่ใช่นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ